สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ปลาปิ้งจ้าพี่น้อง ปลาปิ้งจ้า นี่ค่ะ ปลาปิ้ง ปลาปิ้งจ้า พี่น้องจ้า ปลาน้ำโขงเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ปลาถืกค่ะ อันนี้นะคะ ปลาถืก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง บายข้าวกินได้ โอ้ย แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ นี่ค่ะ เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าจะเลือกเอา นี่ค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็มีขวดน้ำปลานำได้ สมัยตะกี้กินนั่นนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า ซื้อน้ำปลาใส่ก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะ ไม่เอาเหรอ นี่ค่ะ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ก่อนจะปากก็แซ่บหลาย จะมีแบบว่ามีขี้ขมๆ น้อยๆ นึงค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ขี้ปลาขมๆ น้อยนึงจ้ะ เจ๊ฟ้าซีดน้ำปลาใส่น้ำน้อยนึงค่ะ เนี่ย กินกับข้าวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ มาค่ะ มากินกัน มา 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 นี่ ตัวที่สองขึ้นมาค่ะ มันจะมีขี้ปลาอยู่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ คือมันแซ่บ แซ่บนำขี้ปลานี่แหละจ้ะ แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ต้องระวังก้างนะคะ ซีดน้ำปลาใส่น้ำ เจ๊ฟ้ามากินนั่นนี่ค่ะ มาก่อน แซ่บแล้วพี่น้องเด้อ กินไว้บ้านๆ ค่ะ กินประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เบิดสองปั้นจ้ะ แซ่บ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  แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ ต้องระวังก้างค่ะ ปลานี่ก้าง มันจะมีก้างน้อยๆ หนึ่ง เฮาต้องเบิ่งก้างนำจ้ะ แต่ว่ากินคือกินแซ่บ คือเอาใส่กับข้าวแบบนี้ค่ะ มันจะแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ซื้อน้ำปลาใส่ค่ะ ใบกินนั่นเองค่ะพี่น้อง คุณยายเอาหยังมาให้ บาดนี้แบบโอ้ ขี้ปลาพี่น้องเอ้ย มา ปลาสิ ซิมอูขี้ปลาซะก่อน อูขี้ปลาแม่น้ำโขงให้พี่น้อง แซ่บจ้า มาค่ะ อูขี้ปลา วิถีชีวิตบ้านๆ ของเจ๊ฟ้า ข้าวฮ้อนๆ ค่ะ ขี้ปลาบ่ทันได้กินเลย เพราะว่ากินปิ้งปลาอยู่ คือมื้อนี้อะ อยากกินปิ้งปลา เพราะว่านานๆ ที่กินค่ะ ปลาขาว แบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ๊ะ นี่ แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับเจ๊ฟ้านี่เด้อค่ะเด้อ เพื่อว่าสิได้เป็นแนวทางเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ